กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
จังหวัดมุกดาหารจัดฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดประจำปี 2564 โดยกำหนดรูปแบบการฝึกซ้อมบนโต๊ะ Tabletop Exercise หรือ TTX ผ่านระบบประชุมทางไกล Google Meet ณ ห้องประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัด ผ่านไปยังศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอทั้ง 7 อำเภอ ฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดประจำปี 2564 ในครั้งนี้กำหนดรูปแบบการฝึกซ้อมบนโต๊ะ Tabletop Exercise โดยแบ่งออกเป็น 4 ส่วน 3 ลุ่มน้ำ ดังนี้ วันอังคารที่ 17 สิงหาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา เป็นพิธีเปิดการฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดประจำปี 2564 ณ ห้องประชุมดอกช้างน้าว ศาลากลางจังหวัดมุกดาหารชั้น 2 โดยมีนายบุญเรือง เมฆฉิม รองผู้ว่าการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานในพิธี และมีการถ่ายทอดระบบทางไกลไปยังห้องประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอทั้ง 7 อำเภอ วันพุธที่ 18 สิงหาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เป็นการฝึกระหว่างศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดมุกดาหาร กับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอดงหลวง และอำเภอหว้านใหญ่ ซึ่งอยู่ในลุ่มน้ำห้วยบางทรายและลุ่มน้ำห้วยชะโนด เป็นการประชุมผ่านระบบทางไกลจากห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหาร ไปยังศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอดงหลวง และศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอหว้านใหญ่
เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากสถานการณ์ที่เราจำลองขึ้นมา หรือสถานการณ์ที่เราพูดถึงในช่วงที่ผ่านมา หรือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะต่อไปนะครับ เพราะงั้นถ้ามัน
เจ้าที่ออก
วันพฤหัสบดีที่ 19 สิงหาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เป็นการฝึกระหว่างศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดมุกดาหาร กับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอคำชะอี ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอเมืองมุกดาหาร และศูนย์บัญชาการ ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินเทศบาลเมืองมุกดาหาร ซึ่งอยู่ในลุ่มน้ำห้วยมุก เป็นการประชุมผ่านทางไกล เป็นการประชุมทางไกลผ่านระบบ Google Meet จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดไปยังห้องประชุมอำเภอคำชะอี ห้องประชุมอำเภอเมือง และห้องประชุมฝ่ายรักษาความสงบของเทศบาลเมืองมุกดาหาร วันศุกร์ที่ 20 สิงหาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที เป็นการฝึกระหว่างศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดมุกดาหาร ไปยังศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอดงหลวง อำเภอนิคมคำสร้อย และอำเภอดอนตาล ซึ่งทั้ง 3 อำเภออยู่ในเขตลุ่มน้ำห้วยบังอี เป็นการประชุมผ่านระบบทางไกล Google Meet ไปยังจากห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยไปยังห้องประชุมอำเภอหนองสูง ห้องประชุมอำเภอนิคมคำสร้อย และห้องประชุมอำเภอดอนตาล
ที่สี่นะครับ
ครับ เชิญ เชิญครับ ดงหลวงครับ จากการฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ดังกล่าว มีหน่วยงานที่เข้าร่วมฝึกซ้อมทั้งหมด 36 หน่วยงาน รวมทั้งสิ้น 193 คน จากการฝึกซ้อมดังกล่าวทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้เข้าร่วมฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดและศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอในครั้งนี้ ได้เข้าใจบทบาทหน้าที่ของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัด และศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอ รวมทั้งเป็นการทำความเข้าใจระหว่างแนวทางปฏิบัติระหว่างศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอ ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัด ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในขณะที่เกิดสาธารณภัย
ผลจากการฝึกนะครับ ก็จะได้นำมาเป็นเครื่องมือในการ
จากที่เราให้เจ้าหน้าที่ประจำอำเภอต่างๆ รายงานเข้ามา เราก็จะสามารถดูจากระบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะทำให้เราทราบโดยทันทีทันใดเลยนะครับ รวมถึงท่าน ปภ. หรือไม่
หลังการฝึกซ้อมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหารได้จัดให้มีการประชุมเพื่อสรุปผลการฝึกซ้อม รวมทั้งนำปัญหาอุปสรรคต่างๆ ในการฝึกซ้อม มาประยุกต์ใช้เมื่อเกิดสถานการณ์อุทกภัย รวมถึงการนำข้อมูลต่างๆ ที่ได้รับจากศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้าร่วมฝึกซ้อม มาปรับปรุงแผนเผชิญเหตุให้เข้ากับสถานการณ์ต่อไป